ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความดันไอนะครับ Vapour Pressure ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ใน textbook ในหน้า 82 นะครับ ตัวนี้ โจทย์บอกว่านะครับของเหลวนะครับ liquid A และ B ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถละลายเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์นะครับ completely miscible นะครับละลายเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ แล้วก็เกิดเป็น สารที่เป็น สารละลายในอุดมคตินะครับ ideal solution โดยที่ความดัน I นะครับ Vapour pressure ของเหลวทั้งสองนะครับ มีค่าเป็น2คูณ10กำลังลบ3 atm และ5คูณ10ยกกำลังลบ3 atm ที่อุณหภูมิ T นะครับ ตามลำดับก็คือ ตัว2คูณ10กำลังลบ3ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นของ ความดันของ A นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ เป็น ความดันของ A ที่เป็น PLA นะครับ แล้วก็5คูณ10กำลังลบ3เป็นความดันของ B ที่เป็น PLB นะครับ ทีนี้เขาให้คำนวณหา mole fraction นะครับ mole fraction ตัวนี้ ก็คือ ตัว N นะครับของ A นะครับ mole fraction A ใน liquid phase นะครับในของเหลวเมื่อ Vapour pressure มีค่าเท่ากับ4คูณ10กำลังลบ3ตัวนี้คือความดันรวมนะครับ ตัวนี้คือ PT ความดัน total นะครับ เราก็ทำยังไงครับ จาก กฎของราอูลนะครับ จากกฎของราอูลที่บอกไว้ว่า PI นะครับ ความดันของ component I มีค่าเท่ากับ mole fraction ของ I คูณกับ ความดันของสารนั้นๆ ในสภาพที่เป็น pure นะครับ pure ตัวนี้เราจะใช้เป็นดอกจันนะครับ จะแตกต่างจากก่อนหน้านี้เราใช้เป็นตัวกลมๆนะครับ ตัวกลมๆตัวนั้นเนี่ยก็สื่อได้ถึงสภาพของ pure เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเน้นที่ว่าเราใช้สาร pure เป็น standard state นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้สาร pure เป็น standard state ละนะครับ เราก็เลยบ่งบอกมันว่านี่คือของบริสุทธิ์ที่เราก็เลยใช้เป็นดอกจันแทนนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ สารบริสุทธิ์นั้นๆนะครับ เกิดขึ้นที่ความดัน 1 atm เนี่ย เราจะสามารถใช้ สาร pure ตัวนั้นเป็นสภาพเป็นสารที่เป็น standard state ได้นะครับ ตัวดอกจันก็จะมีค่า เป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ เราต้องรู้ว่าอะไรครับ ความดันรวมนะครับ ความดัน P total เนี่ยจะมีค่าเท่ากับความดันของทั้ง 2 อันรวมกันนะครับ ความดัน I ของสารของเหลว A แล้วก็รวมกับสาร B นะครับ ดังนั้น ความดันรวมนะครับ เราก็เอาสมการบนกับล่างตัวนี้นะครับ มารวมกัน เราก็จะได้ว่า NA PA star บวก NB PB star ตัวนี้นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ PT โจทย์ก็ให้มาแล้วนะครับ 4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 NA ตัวนี้โจทย์ให้หาถูกไหมครับ แล้วก็ติดไว้ PA star ก็ 2 คูณ 10 กำลังลบ 3 NB ตัวนี้ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ PB เป็น 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ทีนี้ถ้าเราจัดรูปสมการดูดีนะครับ ทางฝั่งขวาเนี่ยมี 10 ยกกำลังลบ 3 ทั้งคู่เลยนะครับ เราดึงตัวร่วมออกมานะครับ แล้วก็หรืออาจจะใช้วิธีการเอา 10 กำลังลบ 3 ไปหารตลอด หรือเอา 10 กำลัง 3 คูณตลอดก็ได้นะครับ ตัวสมการตัวนี้เราก็จะมองง่ายๆว่ามันเป็นสมการฝั่งขวานะครับเดี๋ยวสลับสมการซ้ายขวา 2NA บวกกับ 5NB จะมีค่าเท่ากับ 4 เป็นสมการที่ 1 นะครับ ทีนี้เรามี 2 ตัวแปรแต่สมการเดียวยังแก้ไม่ได้นะครับ ก็จากที่เรารู้มานะครับว่า mole fraction ของ A บวกกับ mole fraction ของ B ถ้าระบบมันมีแค่ A กับ B นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 1 อันนี้เป็นสมการที่ 2 นะครับ เราก็ใช้ระบบ 2 สมการ 2 ตัวแปรนะครับ มาแก้สมการนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคการแก้ของแต่ละคนนะครับ ถ้าอันนี้ถ้าคิดง่ายๆเนี่ยพี่ก็จะเอาตัวอยากหา NA ก่อนงั้นก็เราก็แก้ที่ NB นะครับ NB จะมีค่าเท่ากับ 1 ลบ NA เราเอาความสัมพันธ์นี้นะครับ แทนในสมการที่ 1 เราก็จะได้เป็น 2NA บวกกับ 5NB ก็จะกลายเป็น 1 ลบ NA นะครับ เท่ากับ 4 เราก็คูณกระจายเข้าไปนะครับ 5 ตัวนี้บวก 5 เราย้ายไปอยู่กับ 4 ฝั่งขวานะครับ 4 ลบ 5 ก็จะกลายเป็นลบ 1 ฝั่งซ้ายมีอยู่ 2A ลบไป 5A จะกลายเป็นลบ 3 NA นะครับ ดังนั้น NA ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน3นะครับ หรือว่า 0.33 ซ้ำนะครับ ตัวนี้ mole fraction ของ A ก็ได้คำตอบแล้วนะครับแถมให้ถ้าเกิดว่าอยากได้ mole fraction ของ B นะครับ ก็เอา 1 มาลบนะครับ 1 ลบกับ mole fraction ของ A ก็จะได้เป็น 0.6666 นะครับ เป็น 67 นะครับ 6 ซ้ำนะครับ นี้ก็เป็นคำตอบ